อ่าผมมาแล้วครับผม มากับเอ่มใช่ ฮาโลวีนอัปเดตคริสต์มาสอัปเดตฮาโลวีนป่ะ คริสต์มาสคริสต์มาสลืมลืมคริสต์มาสอัปเดต ก็อัปเดตใหม่ก็ถือว่าก็ก็นั่นแหละ อืม โอ้ย อ่ากูเหอกดแล้ววะ นั่นแหละ อ้า ไม่ใช่อะผมกระตุกขนาดนี้เด้ ภาคสองกูน่าจะรอดอยู่สุดภาคเดียวอะ โอเคได้ละ เกมความแหลกอันมากมาย โอ้โอ้เกมเกมนี่แรลี่ไม่ได้อะดูทรงแล้ว เอากดดีเนาะ เออ เออที่หลัง โอ้เกมกูหนีแรลี่ยังไงวะ หนีไม่ได้อะ อย่าให้แรลี่เห็นพอ เจอหน้าเอาดีเลยแรลี่ขอบคุณ เกมทรงแหลกซะเหลือเกิน เสียงคนอยู่นี่ เสียงเชี่ยอะไรวะ โอ้ยเสียงแบบ หมอกโปรยปาน เสียงพายุหิมะ ภาคแรกถ้ากูไม่อัดมันจะแหลก ไม่ภาคแรกถ้ากูอัดมันจะแหลก ภาคสองกูยังพอรอดอยู่ ได้แต่ฐานเห็นไหม ซานต้าไม่มีเจ้ง ด้านบน แหลกโคตรเลยครับ ผมแหลกมาก เป็นเกมที่แหลกที่สุดที่ผมเคยเห็นมา สโนว์บอลเอาไว้ปาแม่งนี่แหละ โอ้ยรำคาญเพื่อน แหลกไม่ฮักอะไรมันแหลกวะ โอ้ยโดดพอดีเลย I'm so funky lagging โอ้ยคิดเล่นละ โอ้ย โอ้โอ้อะแวะโอ้โหเสียง โอ้ย เสียงมากัน เสียงแม่งก็เวียนหัวอยู่ในหัวกูเนี่ยไอ้เวียวเวียวเนี่ย อ่าโอเคไปได้ ทำลายทำไมอะแคมปัสแคมปัสแต่กูเรียกแคมปัสเป็นขนมเลย โอ้ยเสียงเจี๊ยอะไรมันตึ้งตรงนี้ตรงนี้ไอ้พวกอันนั้นใช่ไหม เอลเนี่ย เดี๋ยวไปเล่นคืนสองมันจะไม่เท่าไหร่หรอก คืนสามน่าจะนรก วางไว้แรลี่ไม่ต้องเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีทุกเสียงในเรื่องหน้าเดียวกูเนี่ย กูต้องทำคลิปด้วยใช่ไหมกูขี้เกียจทำปกคลิปแล้วแหละ ปกไว้กูก็เป็นปกวาดด้วยแค่ เพื่อคนดูกูต้องทำ ไม่กูไม่มีคนดูดู เพื่อให้รู้ว่ามีคนไทยทำ Resident อยู่ ยังมีอยู่เออนั่นแหละได้ ด้านบนซะด้วย แล้วไม่มึงมาทางนี้ หกโมงดิอ่าฮ่าฮ่าฮ่า